สวัสดีครับ ร้านโรตีหวานเวอร์ วันนี้เรามานำเสนอโรตีไข่ฝอยทอง สำหรับเมนูนี้ก็จะเอาใจคนที่ชอบหวานนะครับ เมนูนี้จะ มีรสชาติ หวานเลยทีเดียว สำหรับฝอยทองที่ทางร้านเรานำมาเป็นวัตถุดิบ นี้นะครับ เราได้สั่งมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งฝอยทองเจ้านี้ จะมีความแห้ง หอมไม่มีกลิ่นคาว เมนูนี้ก็ถือว่าขายดีเลยทีเดียว เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็สุก กลับอีกทางหนึ่งเราก็จะได้โรตีไข่ฝอยทองแล้ว ตอนนี้แม่ค้าก็ได้นำชีสขึ้นมารอแล้วนะครับ เมนูต่อไปก็จะเป็นไข่ชีสที่ลูกค้าสั่ง ตอนนี้โรตีไข่ฝอยทองก็ รออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้ว ตอนนี้แม่ค้าก็ได้ทำการ หยิบ โรตีขึ้นมาแล้วสลัดน้ำมัน ตอนนี้เราก็เอาผ้าขาวมารองนะครับ เพื่อซับน้ำมัน เพื่อที่จะให้แป้งโรตีของเรา แห้งมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ตอนนี้แม่ค้าก็ได้ทำการหั่น เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะนำลงใส่กล่อง แล้วก็ตามด้วยนมข้น ราดเข้าไป ใส่เข้าไป ใส่น้ำตาลเข้าไป และตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นเมนูไข่ชีส เราทำตามออเดอร์ที่ได้สั่งนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเขาได้สั่งเมนูไข่ชีสมาด้วย ทำการตีไข่ แม่ค้าก็โรยชีสลงไป ชีสของเราจะเป็นชีสขูดนะครับ มันก็จะมีความ เหนียวยืด ใส่ชีสเสร็จเราก็ทำการพับแป้งนะครับ เวลาพับแป้งเราต้องพับให้สนิทนะครับ ไม่งั้นชีสมันจะรั่ว เป็นโรตีไข่ฝอยทองที่เราได้เสร็จแล้วนำไปใส่ถุงเพื่อส่งให้ลูกค้านะครับ ในระหว่างที่รอนะครับ เราก็จะทำการบี้แป้ง เราก็จะทำแป้งพัดรอ เพื่อจะทำเมนูต่อไปนะครับ และตอนนี้เมนูไข่ชีสก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการมาซับน้ำมันเหมือนเคย แล้วก็จะทาเนยของเราเนี่ยนะครับ เราจะเอาออกมาทาข้างนอก เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม เราจะไม่ใส่เนยลงไปในกระทะนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันของเรานั้นเสีย เพราะสูตรของทางร้านเรา เราใช้น้ำมันทอด เราไม่ได้ใช้เนยทอดนะครับ มันจะทำให้แป้งของเรากรอบนุ่ม ต่อไปก็จะเป็นเมนูไข่นะครับ เราทำการตอกไข่ และทำการตีไข่ แล้ววนให้ทั่วแป้ง ต่อไปก็จะเป็นการพับเลย ในการทอดแต่ละเมนูเราก็จะใช้เวลาไม่เยอะ เราใช้เวลาเพียงแค่น้อยนิดเอง สำหรับท่านที่ได้รับชมคลิปของเรานะครับ ถ้าท่านได้ชื่นชอบ ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านของเราด้วยนะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันก็ยิ่งดี จะขอบพระคุณมากเลยครับ เมนูใส่ไข่ก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้แม่ค้าก็จะทำการม้วนส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งมา2แผ่น ตอนนี้ผมก็ตีแป้งรอเพื่อจะทำแผ่นที่2ให้กับลูกค้า สำหรับโรตีของร้านโรตีหวานเวอร์ของเรานะครับ แป้งทุกแผ่นเมนูทุกเมนูสามารถแช่ในตู้เย็นได้นะครับ อย่าเอาทิ้งไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมดจะขึ้น ถ้าท่านกินไม่หมดก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นได้ เพื่อรักษาความอร่อย ไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย ตอนนี้เราก็มาทำเมนูโรตีใส่ไข่แผ่นที่2ให้กับลูกค้ากัน ตอนนี้กำลังพับแป้ง บรรจงพับเพื่อให้มีความสวยงาม ทางร้านโรตีหวานเวอร์ขอขอบพระคุณท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเรา ท่านใดที่ชอบช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะครับ ทางร้านโรตีหวานเวอร์ขอขอบพระคุณจริงๆ ตอนนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ